สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิวไคมาสเตอร์ค่ะคุณผู้ชมอ่ะหลายช่องอาจารย์คนเดียวคือผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะมารีวิวชื่อว่าโทรศัพท์บี912อ่ะในชื่อว่าแข่งเรือค่ะคุณผู้ชมอ่ะ โอ้ในชื่อว่าลูกชิ้นอ่ะคุณผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวสามารถกินลูกชิ้นได้อ่ะ ค่ะคุณผู้ชมอ่ะในชื่อว่า กินลูกชิ้นอ่ะค่ะคุณผู้ชมอ่ะในชื่อว่า แข่งเรืออ่ะค่ะคุณผู้ชมอ่ะในชื่อว่าแข่งเรือค่ะคุณผู้ชมอ่ะ ในชื่อว่า แข่งเรือค่ะคุณผู้ชมอ่ะ ไม่สักก็จะของแข่งเรือค่ะคุณผู้ชมอ่ะโอ้ในก็แข่งเรืออ่ะคุณผู้ชมอ่ะ วันนี้ก็ในชื่อว่าแข่งเรือค่ะคุณผู้ชมอ่ะ โอ้ในชื่อว่าเรือแข่งอ่ะ ค่ะคุณผู้ชมอ่ะในชื่อว่า แข่งเรือค่ะคุณผู้ชมอ่ะ ในชื่อว่าแข่งเรือค่ะคุณผู้ชมอ่ะโอ้ในชื่อว่าแข่งเรือค่ะคุณผู้ชมอ่ะ โอ้ในชื่อว่าแข่งเรือค่ะคุณผู้ชมอ่ะ สิ่งนี้อ่ะ โอ้ในชื่อว่าแข่งเรือค่ะ คุณผู้ชมอ่ะจริงๆในชื่อว่าลูกชิ้นอ่ะคุณผู้ชมอ่ะโอ้ในชื่อว่า เชิง ชนะเรืออ่ะค่ะคุณผู้ชมอ่ะในชื่อว่าแข่งเรือค่ะคุณผู้ชมอ่ะเขาภาษาไอเคปัตตานีค่ะในชื่อว่าแข่งเรือค่ะคุณผู้ชมอ่ะ นี่คือ ดีเรือโทรดีด้วยอ่ะ ในชื่อว่าโทรศัพท์บียอง912อ่ะ ค่ะคุณผู้ชมอ่ะ ยังวันนี้ก็โทรศัพท์บียอง912ค่ะค่ะคุณผู้ชมอ่ะจะเป็นกันอ่ะคุณผู้ชมอ่ะ นะคุณผู้ชมอ่ะ นี่อ่ะชื่อว่า ไก่ค่ะคุณผู้ชมอ่ะอ๋อในชื่อว่า ไก่ค่ะคุณผู้ชมอ่ะดิสิ่งนี้อ่ะ ในชื่อว่าไฟชื่อว่าเสือค่ะคุณผู้ชมอ่ะอ๋อในชื่อว่า ไฟชื่อว่าเสือค่ะคุณผู้ชมอ่ะ อ๋อในชื่อว่าสัญญาสีแดงค่ะคุณผู้ชมอ่ะขอบคุณใครมาสเตอร์ค่ะขอบคุณการติดตามช่องไอใจคือผู้ชมค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะก็เก่งสีแดงค่ะคงโอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มารีวิวไคมาสเตอร์อัพก็ และช่องวันนี้ก็ มี ค่ะ มีเล่าชมของเรื่องชื่อเรื่องเจอเมื่อแต่มีจะเสีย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 คนนี้ก็ มีเจ้าเลยที่จะมีเสียงไก่ขัง มีจะ เขาก็เอาก็จะนะถ้ามีทรงยาปกตรงนี้อ่ะ จะ เขาตัวเสียงหรือเปล่า อร่อยมาก จากสิ่งที่การมาจากที่จะ ขอจากที่นี่อ่ะคุณผู้ชมจากนี้ใช่ไหม นี่ก็ มาเขากับใครมาสเตอร์แล้ว คุณผู้ชม นี่คือเสียงจากที่นี่อ่ะ ก็ มีเกินจากที่นี่มันก็โอ้อ่ะ นี่ก็ นี่จะมีว่า นี่เขากับ มีตรงนี้ก็ นี่ก็ของ น้องมาดี แต่นี่เสียน้อยนะถ้าคุณมา ไปกินอ่ะ จะ ใจวาวาจะไปดูหน่อยนะ ใจที่จะบอก คือชื่อว่ากับที่ต้องแบบ อีกวันเสร็จ จาก อันนี้ก็อัน นี้ของอินเดีย นี่ก็ จะอีกวันเสร็จอ่ะ นี่จะ ใช้ที่บอกอ่ะ นี่ก็ ชิก้าเอาตัว อีกเจ้านี้ก็จะตัดสายให้เคไปที่อ่ะ ไม่อยากทำการ ขอบคุณช่องไทยมาสเตอร์แล้วอ่ะแล้วขอขอบคุณช่องสามโกเคอ่ะในช่องของคุณไทยคุณดีคุณชิงค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับไปแล้วนะครับผมขอชิว